ถ้าซ้ำนี่มันเล่นได้
ใช่
แล้วปาก
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ สถานการณ์ สถานการณ์เร่งด่วนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับหัวหน้าบูธขึ้นมา ถึงเวทีเองเลยครับพี่น้องนะครับมีสถานการณ์อย่างน้อนะครับ
คนคน
เบิ่งมาชมน้ำกันตอนนี้นะครับสถานการณ์สดๆเลยนะครับ
ช็อตยังเหรออาจารย์
เอาเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ
นี่ล่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนเป็นจังไดนอฝนเศร้าหลายบอเอาพี่น้องเขามาครับเดี๋ยวจะได้ นำเรียนอธิบายชี้แจง นะครับให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องอุดรธานีนะครับที่รอรับชมที่รอให้กำลังใจทีมงานอยู่นะครับสถานการณ์เราตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดบ้านหนองหน้าลำ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับตำบลสามพร้าวของเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าฝนเริ่มหยุด นะครับฝนเริ่มหยุดที่แรกทางเจ้าภาพเพิ่นว่า ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน นะครับให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วทีมงานพร้อมที่จะทำการแสดงตามปกติ นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องสายหมอสายมวลอุดรธานีนะครับ วันนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์ทำการแสดงตามปกติ นะครับพี่น้องออกมามวนมาซืนออกมาให้กำลังใจซานเล้าเด้อนะครับอยู่ที่หนองนาลำตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
อีอีแก้คีย์บอร์ดครับ
หมอลำสู่พี่น้องครับนะครับฝนหยุด
ได้ไหม
ถามว่าหยุดไหมก็ยังไม่หยุดแต่สถานการณ์ดีขึ้นเล่นได้นะครับสถานการณ์ดีขึ้น พ่อเล่นได้พ่อทำการแสดงได้นะครับ อะไร
อุปกรณ์ไม่เอาถุงบ่ ถุงเปล่า
จอเปิดแล้วเปิดแล้วหาทางออกร่วมกันกับทีมงานคณะกรรมการครับพี่น้องนะครับ เพิ่งสงสารเพิ่ง ลุตนพี่น้องทางบ้านหนองนาลำที่รอรับชม ผู้ลังคนมาปูศาสตร์ปูเสือ
แต่ว่ามันเป็นยึดตรงไม่เหรอล่ะนั่นไง
นะครับ ผู้ลังคน
จะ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 นำเข่าอ่ะ
อยู่ ต่างจังหวัดต่างอำเภอตั้งหนาตั้งตามารอชมหมอลำในค่ำคืนนี้ ผมก็เลยว่า คุยกับทีมงานคณะกรรมการจัดงานคุยกับทีมงานคณะเจ้าภาพขอได้ไหม ขอให้ทีมงานได้ม่วนได้ซืนขอให้ทีมงานได้มอบความสนุกสนาน ให้พี่ให้น้องบ้านหนองนาลำได้เบิ่งได้ชม เพราะว่า คือตอนนี้ระบบทุกระบบเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับ เวทีเครื่องเสียงเฮ้าแดนเซอร์แต่งหน้าแล้วเรียบร้อย ก็เลยมาขอคุยกันกับทีมงานคณะกรรมการมาให้เล่นได้บ่นะครับให้เล่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมสรุปแล้วนะครับ ทำการแสดงตามปกตินะครับโอ้ยหวัดดีครับหวัดดีพี่โหน่งครับนะครับทีมงานศิลปินอีสานเฮา หวัดดีคุณพ่ออ้วนครับบางปูโปรโมชั่นฝนตกก็สู้เด้อสู้เต็มที่ครับพ่อนะครับย้อนว่าอยากให้พี่ให้น้องได้ม่วนผมเข้าใจว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เป็นช่วงบุญเดือนสามเดือนสี่บ้านเฮาครับพี่น้อง แต่ละบุญแต่ละหมู่บ้านก็สิมีบุญพระเวทบุญเทศมหาศาสตร์บุญเขาจีบุญเดือนสามเดือนสี่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นที่ขึ้นอยู่กับ แต่ละพื้นที่สีเอิ่นว่าซื้อบุญหยัง แต่จุดประสงค์ของการบุญนี่ครับพี่น้องครับนะครับสร้างมาหนึ่งนะครับเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสองเป็นการสร้างความรักความสามัคคีภายในชุมชนและปัจจัยหลักเลยครับ ให้พี่ให้น้องในหมู่บ้านได้ม่วนได้ซืน ได้สนุกสนานกับมหรสพ
ตีห้องเอาหนักนะ
มหรสพนี่ก็มีหลากหลายรูปแบบครับชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่งบประมาณของแต่ละหมู่บ้าน
เปียกแน่ น้องหนักเลย
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
นอกไปตัวมันนะวันนี้
นะครับผมก็เชื่อถือว่าแต่ละหมู่บ้านที่ตัดสินใจจ้างมหรสพหมอลำมูหมอลำใหญ่หมอลำเรื่องต่อก่อนเนี่ย
จะนอน
มี ความสามัคคีอย่างแรงกล้าถึงกล้าตัดสินใจจ้างมหรสพใน
แต่ไอ้บอกว่าอยู่นี่ก็ดู
เรทราคาสองแสนสามแสนนี่ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องนั่นก็มองถึงว่าความรักความสมัครสมานของชุมชนเกิดขึ้นความเข้มแข็งของคณะผู้นำเกิดขึ้น นะครับ ผมเห็นความตั้งใจของพี่น้องชาวบ้านหนองนาลำขับรถเข้ามาเดินทางเข้ามาภายในหมู่บ้านเห็นพี่น้องตั้งวงกันเห็นพี่น้องสังสรรค์เห็นพี่น้อง ล่อชมหมอลำ แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างที่เดินทางเข้ามาก็สายฝนโปรยปลาย ทุกช่วงขณะที่เดินทางเข้ามา บัดนี้หอดเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆโดยประมาณก็เลยว่าได้คุยกันกับทางผู้นำผู้นำเพิ่นว่า จะขอยกเลิก ที่แรกว่าสิขอยกเลิกหมอลำก่อนขอให้ยุติการแสดงเพราะว่าไม่สามารถจะทำการแสดงได้ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไม่เราหาทางออกร่วมกันรอดูสถานการณ์ไปก่อนถึงสักสามทุ่มก่อน
ขึ้น
ขั้นมันเบาลงหรือสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ย
เอาละครับเรามาลุ้นดูนะครับ
พร้อมที่จะเล่นเต็มที่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่างานวันนี้เป็นงานให้พี่น้องทำบุญ ผ่านประตูเขามาเพียงแค่สี่สิบบาท นะครับเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้น นะครับก็หวังทางผู้นำก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิได้ไล่ได้ตรงนี้มาใช้จ่ายให้กับคณะหมอลำ พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นผมเลยคุยกับผู้นำตามตรงว่าเอาอย่างนี้ให้หมอลำเล่นเลยเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะคุยกันพอ ผู้นำกระจายใหญ่ใจสปอร์ตครับนำโดยคุณบอกผู้ใหญ่บ้านทีมงานคณะกรรมการสั่งลุยเลยนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติ นะครับเข้าสู่สภาวะปกติก็เดี๋ยวรอทีมงานอาจารย์นักดนตรีเช็ค sound เช็คระบบ นะครับสักครู่ก็จะได้เริ่มทำการแสดงให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีให้กับพี่น้องหนองนาลำอำเภอเมืองของเฮาได้เบิ่งได้ชมได้ออกมาเด้อนะครับวันนี้ทำการแสดงปกตินะครับบัตรหน้างานเท่าไหร่สี่สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องหาเบิ่งบ่มีครับพี่น้อง นะครับหาเบิ่งว่ามีได้ราคานี่นะครับเพียงแค่สี่สิบบาทถือว่าร่วมทำบุญร่วมสมทบให้กับค่าหมอลำให้กับทางวัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝนยังตกแรงอยู่เลยอ่าในส่วนของการแสดงเรามีการปรับนะครับปรับโชว์การแสดงทางคณะกรรมการหมู่บ้านทางคุณพ่อผู้ใหญ่มาปรึกษาหารือกันแล้วเมื่อนี้ เน้นเตยเน้นยาวเอาใจสายเตยสายยาว นะครับเอาใจสายเตยสายยาวอุดรธานีเด้อออกมานะครับออกมาเลยนะครับวันนี้
ยื่นก็ได้พ่อของของที่เราเอง
สถานการณ์เราดีขึ้นแล้วทำการแสดงตามปกตินะครับ
เอาเราเย็นเนาะมือเนาะ เอาไปดูพาไปหาลูกเหรอ
การเห็นใจทีมงานทุกฝ่ายทุกแผนกครับพี่น้องทีมงานคอนวอย นะครับตากฝนทิศงานติดตั้งเวทีเบิดมือเบิดขึ้น นะครับเพิ่ง เสร็จไปช่วงประมาณสองทุ่มที่ผ่านมา ทีมงานแดนเซอร์น้องๆแดนเซอร์ก็แต่งหน้าแต่งตาแล้วนะครับขั้นสีเลิก ขั้นสียุติ การ สงสารเห็นใจทีมงานเห็นใจความความตั้งใจเห็นอกเห็นใจทีมงาน ตั้งใจที่จะมอบความสุขพี่น้องเบิ่งครับบุคลากรสองร้อยกว่าชีวิต นะครับขั้นเป็นงานยกเลิกไปมือหนึ่ง ขาดรายได้ขาด ค่าใช้จ่ายไป แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเราตั้งใจจริงๆที่จะมาทำการแสดง ให้กับพี่น้องบ้านหนองนาลำพี่น้องอุดรธานีซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เลยก็ว่าได้ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ถือว่าเป็นหม่องมีพระคุณต่อทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้ เปิดหูเปิดตาให้กับพี่กับน้องได้มีโอกาสมาทำการแสดง จากจุดเริ่มต้นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อนี้ขอกำลังใจพี่น้องหลายๆเด้อนะครับขอกำลังใจพี่น้องอุดรธานีนะครับออกมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้า นะครับ ออกมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ทำการแสดงตามปกติเน้นเตยเน้นยาวพี่น้องครับผู้ใดตั้งใจมามวนมาซืนบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคืนนี้นะครับ อยู่ที่บ้านหนองนาลำอำเภอเมืองอุดรธานีเด้อ อยู่ที่ตำบลสามพร้าวนะครับตำบลสามพร้าวหนองนาลำเลี้ยวเขามาจากถนนหลักถนนมิตรภาพรอบเมืองถนนไอรอบเมืองอุดรนะครับเส้นที่สิเล่นไปทางหนองคาย เลี้ยวเข้ามาประมาณหนึ่งกิโล นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลก็พอเลยครับพี่น้องบ้านหนองนาลำ search Google Map ขึ้นได้เลยนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนเน้นเอาใจสายเตยสายยาวโดยเฉพาะครับพี่น้องครับคืนนี้นะครับเจอกันนะครับ เศร้าเด้อฝนมาทำสาธุครับพี่น้องผู้ใดมีของดีบนบานศาลกล่าวซอยทีมงานในเด้อนะครับ หมอลำตั้งใจนะครับตั้งใจอยากเล่นมากๆเลยเพราะว่าทุกอย่างทุกฝ่ายทุกระบบเราก็พร้อมแล้วนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ นะครับพ่อกับมหาขอยุติกันกับทางคณะเจ้าภาพนะครับมหาข้อยุติกับทางคณะเจ้าภาพนะครับเป็นจังใดน้อที่พอให้ลูกหลานได้เล่นได้ทำการแสดง นะครับก็อาจจะมีการปรับสคริปต์นะครับของหัวหน้าบูธเพื่อนกับดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการปรับสคริปต์ในส่วนของการแสดงจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องคือเก่านะครับโอ้ยพี่น้องเบื้องหลังเวที คนที่มีผ้าใบคนที่มี ผ้าพลาสติก ก็สีได้พ่อได้กังได้ห่มได้เศร้าพี่น้องสำหรับคนบ่มีก็อาศัยว่าอยู่ใต้เวทีอยู่ใต้แผ่นไม้อัด นะครับนี่คือชีวิตของศิลปินหมอลำ ทุกฝ่ายทุกแผนกทั้งแดนเซอร์ทั้ง ศิลปินหมอลำนะครับ ก็พ่อได้อยู่ได้เศร้าไป นะครับเปลี่ยนสถานที่แต่ละมือแต่ละเว้นไปเรื่อยๆ ในสถานการณ์ต่างๆบางทีเราอาจจะควบคุมได้บางสถานการณ์เราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นวันนี้ ยังฝ่ายังฝนกับบ่สามารถที่สิควบคุมได้ นะครับเราก็ต้องปรับตามสถานการณ์นั้นๆเพื่อให้งานของเราบรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เพื่อมอบความสนุกสนานให้กับทางคณะเจ้าภาพให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ที่เพิ่นตั้งใจมารอชม ผู้ลังคนเอาสาดมาปูตั้งแต่เวทีบ่ทันแล้ว นะครับอันนั้นก็คือความตั้งใจที่อยากมาให้กำลังใจความตั้งใจที่อยากมาชมผลงานการแสดงหน้าเวที ให้กำลังใจขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับที่ส่งให้กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการเติมกำลังใจให้กับทีมงาน นะครับคอมเมนต์ทักทายกันกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องอุดรส่งข่าวต่อๆกันเด้อซานเล้าบันเทิงศิลป์วันนี้ทำการแสดงตามปกติ
หลายตัวเก่าอะ
นะครับ ทำการแสดงตามปกตินะครับ อุดรหนองคายตกเบิดมือพรุ่งนี้รอชมวัดเหนือเก้าโอ้ยเจอกันครับผมพรุ่งนี้นะครับพี่น้องวัดเหนือเก้าพี่น้องชาวพนมไพรพี่น้องชาวร้อยเอ็ดมื้ออื่นก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เดินทางไกลเกือบสามร้อยกิโลนะครับเพื่อสิไปมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องชาววัดเหนือเก้าพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเด้อเจอกันนะครับ
ไม่ใช่แสง นี่บ่ สองชั่วโมงบ่
ทีมงานเขาก็โอ้ยเบิ่งพี่น้องอาศัยนอนไต่รถไต่หลังคา พ่อได้ลบแดดลบฝน พ่อได้เศร้าเมื่อย ครับ ทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมแล้วมันมันเกินที่จะ ยุติเลยขอความเห็นอกเห็นใจทางคณะกรรมการขอความเห็นอกเห็นใจทางคุณพ่อผู้นำ เพื่อนกับตอนรับเบาดีดีพี่น้องนะครับเพื่อนก็ให้ความอบอุ่นทีมงานให้กำลังใจกันต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจกันหมอลำก็ให้กำลังใจทางคณะเจ้าภาพทางคณะเจ้าภาพก็ให้กำลังใจหมอลำ นะครับ <laughs> ว่าสิไปเต้นหน้าฮ้านมามามาครับผมมาได้เลยครับ ทำการแสดงปกตินะครับ จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้สคริปต์เฮาเน้นเตยเน้นยาวพี่น้องอุดรธานีผู้ใดเมาเมาแล้วมาเต้นหน้าฮ้านมาเล่นขี้ตมน้ำกัน <laughs> พรุ่งนี้เล่นพนมไพรครับผม พรุ่งนี้เล่นที่พนมไพรนะครับ โอ้ยพี่น้องเสียเปียก ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆออกไปไล่บ่ได้
ครับ
วัดเหนือพนมไพรขอให้วิกแตกเด้อสันครับผมครับขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจทีมงานขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
เอายังไม่ลืมครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ กำลังใจเด้อวสันครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนเด้อนะครับพี่น้องมั่นใจแน่นอนว่าคืนนี้ทำการแสดงตามปกติได้แน่นอน นะครับ ส่งกำลังใจให้ทีมงานภาวนาว่าขอให้ฝนหยุดโดยเร็ว ให้ทีมงานตลอดปลอดภัยแห่งช่วงนี้ครับพี่น้องครับเรียนตามตรงว่า บุคลากรเราหลายๆท่านหลายๆคนเริ่ม สุขภาพร่างกายกับป่วยแน่ไข่แน่เพราะว่าเจอสภาพอากาศในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน แห้งมาเจอฝนพี่น้องครับโอ้ยเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงทุกๆท่านทุกๆคนเลยทั้งทุกแผนกไม่ใช่แค่แผนกที่เบื้องหน้านะครับแผนกเบื้องหลังแห้งลุยฝนครับพี่น้องตากฝนติดตั้งเวทีตั้งแต่มาหอดบ่ายโมง จนหอดประมาณสองทุ่มบ่ทันได้เศร้าเมื่อยนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยการทำงานมันยากขึ้นนะครับมันมืนมันอุปกรณ์มันพื้นที่ต่างๆยากขึ้น นะครับก็เหตุงานเหตุเนี่ยมันน่าชาแต่ว่าเราก็เต็มที่นะครับพร้อมที่จะทำการแสดงคาดการณ์ว่าประมาณไม่เกินสามทุ่มครึ่งเริ่มทำการแสดงได้ตามปกตินะครับ ปาเม่นบุญบังไฟวสันโอ้ยครับ เมื่อคืนสนุกโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่น้องออกมาเด้อนะครับออกมาครับนะครับ ทำการแสดงตามปกตินะครับพร้อมมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีของเฮาแน่นอน นะครับถือว่าเป็นคิวงานส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ไปด้วยกันหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเจอกันอีกเป็นเดือนมีนาคมนะครับ ขอให้ฝนหยุดตัวสั่น มืออื่นก็คือว่าเบิดแล้วล่ะพี่น้องมืออื่นก็คือว่า ฝนออกแล้วพายุออกแล้วนะครับหัวหน้าก็ตากฝนเป็นห่วงลูกน้องคุ้มงานลุยงานเต็มที่ ไม่มีร่มเหรอร่มบ่ได้ซื้อมาไว้เนาะพี่น้องอุดรมีผู้ใดสิมาหาบ่ฝากซื้อร่มมาหน่อย <laughs> ฝากฝากซื้อร่มมาให้หัวหน้าหน่อย มีบ่พี่น้องมีผู้สิมาบ่เบิ่งไหลอยู่นี่นะครับฝากซื้อร่มมาให้หัวหน้าแน่ บ่ได้พากันติดรถไว้นะครับกะว่าสิบ่มีฝนก็เลยเอาลง บัดนี้มาเจอฝนบัดนี้บ่มีฮ่มบัดนี้ <laughs> มีบ่พี่น้องเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่ สิมาเบิ่งบ่สิมาเบิ่งซานเล้าบ่ฝากซื้อร่มมาให้หัวหน้าบูธหน่อยนะครับ อะไร
เพิ่นอยาก
<laughs> กรรมการเขาก็สู่กรรมการก็ให้กำลังใจหมอลำหมอลำก็ให้กำลังใจ กรรมการ <laughs> ต่างคนต่างให้กำลังใจกันครับพี่น้อง
ใครจะมามีไหมพี่น้องอุดรเพื่อน
คณะนี้สนุกมากเลยว่าสันโอ้ยขอบคุณสั่งแก๊ปเลยจ้าว่าสัน โอ้มันสั่งแก๊ปแต่บอกมันเซเว่นบ่มีไหมพี่จริงอะผมจอดเซเว่นอยู่แต่มันมันไม่มีขาย เสียงไฟช็อตพี่น้องโอ้ย สถานการณ์แต่ละวัน
คือว่าเก่งอยู่เดะสมัยนี้ ไฟเล่นน้ำ
แต่ก่อนนี่ว่าเล่นบ่ได้แล้ว
ไฟกัน
ไฟ แอล อี ดี สิไปอยู่เด้อว่าสันอยู่ติดวัดเลยมามามาออกมาตั้งเข้าให้แน่พี่น้องเจ้าภาพพี่น้องบ้านหนองนาลำ <laughs> ออกมาเป็นอันตั้งเข้าตั้งหลักให้แน่ นะครับกำลังจะเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับเน้นเตยเน้นยาวแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้
โชเช่ตัดออกมาเลย
เจ้าภาพมาสั่งให้ยาวอย่างเดียวว่าสัน
โชพี่น้องก็ได้เบิ่งแล้วล่ะได้เบิ่งหลายแล้วมาอุดร ตัดออกเดียว
หาหมวกใส่แน่ว่าสัน
วันมอเตอร์เซานี่
หมวก เสื้อเปียกหมดแล้วว่ะ ไปยืมร่มร่มเด็กน้อยก็ไม่มีสักคนเนาะฮะ โฮมไหมโฮมแดนเซอร์
เช็ค เช็คเอเอเอ
อยากไปครับแต่ฝนตกแห้งว่าสันมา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 
ตั้งสี่ก็ดังดีแต่นอกเตอร์ มันได้ตั้งสี่ ต้องไปฝนตกทุกมื้อ
ใส่หมวกกัง บ่มีห่มแม่
ต้องสิได้ตั้งสี่
มีผู้ใดสิมาบ่ มีใครจะมาไหมครับอยู่เมืองอุดรซื้อร่มมาฝากหน่อย
เช็คเช็ค
แล้วก็สิฝากเสื้อ เสื้อกันฝนจักยี่สิบสามสิบโตมาให้ ทีมงานคอนวอยเนี่ยผมออกไปบ่ได้ มันรถจอดติดรถจอดเต็มหลายแล้วมันก็เลยออกไปยาก จะถึงงานแล้วว่าสั่น สามพฤษภาบ้านกุดเป่งตำบลเล่าให้อำเภอคำเขื่อนแก้วพ่อกันครับผมพ่อกันครับ
สายไฟอย่างเนี้ยมันเก็บ ความที่มันเป็นผ้า อ่า มันก็สิเปียกเวลาหนาฝนมันสิอับพี่น้องมันเหม็น พี่น้องสังเกตว่าเป็นหยังหมอลำคือบ่ต้องบ่บ่ใส่ฉากผ้าม่านเพราะว่าเวลาถืกฝนแล้วมันอับแล้วมันเหม็น
นี่ห้าขั้นบันได
ถ้าขนาดซ้ำนี่ก็ยังเหม็นที่พี่น้องขนาดเขาใส่ผ้า
ล่มวัดมาสั่นซอยดาวเพิ่นกับเบิดแล้วเนาะ
มันก็คือ
เอ็น ระวังแน่ฝนตกพระเอกคือบ่ใส่หมวกมาสั่นถ้าฝนเศร้ามามามาครับพี่น้องหนางานเฮาเศร้าแล้วนะครับมีโปรยปลายเล็กนิดน้อยนะครับงานเด้โฮมผู้ใดนั่นนั่นเด้ ไปยืมร่มมัน <laughs> ร่มมันพี่น้องมากลางล่อเบิ่งหมอลำ
มา
บ้านประโคกุมภาวาก็ตกว่าสัน ระวังไฟรั่วว่าสันโอ้ยครับครับผมผมน้องปอเดี๋ยวว่าสิไปหรือไปยั่งว่าสัน เดี๋ยวให้เลขาเพิ่นไปยืมมันทางวัดไหน เสียเปียกเบิดแล้วพี่น้องเสียเสียแขนยาว
มันก็คันซ้ำเนี่ยได้เป็นได้ แต่ว่าถ้าดีก็คือให้เศร้าไปเลย
เศร้าเลยกับสิดีก็นี่
เช็คทดสอบเจเจ สามสี่ check one two เช็คทดสอบสามสี่
มามาออกมาเด้อเล่นแล้วครับเล่นแล้ว
บ่ต้องยังลา เสมอใจก็หายไปโลดบ่จำเป็นต้องขอโทษบ่มีสิ่งโกรธเครื่องน้องดอกฟ้า คนบ่ ตามแค่ได้เบาน้ำบ่บุญหนักหนา แค่ยังแค่มีน้ำตาเป็นบ่บอกลา ก็เข้าใจ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาตัวให้ปวดใจเล่น ขอบคุณเด้อที่ให้ เป็น คู่ซ้อมบทบาทมวนใหญ่ สร้างหนังหาเพราะเมื่อกองเล่นจริงน้องก็ สำลาจากพระเอกผมเป็นตัวร้ายจบบ หักหลายอีหลีโน เข้าใจแล้วล่ะพอต้องมาที่บาย ที่เช็ดเองดอกน้ำตาพังพังแค่หากผิดหวังผู้ หมดความหวังทุ่มให้เมื่อนี้ขอบคุณอีหลีที่แสงดีใจ ของอายขันเวลารอให้ หมดทางก็ไปเข้าใจแล้ว ล่ะ บ่ตรงอย่างลา ถ้าเมื่อใจก็เศร้า ตัวโตถือว่าลูกโตนสาวเงียบไปโลดน้องบ่ต้องเวลา หยุดความสัมพันธ์บ่ต้องไปต่อ กับเขา มาเข้าใจแล้วล่ะว่าที่ผ่านมาว่าโน้องบ่เคย บ่เคยหา
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง สายลุยเข้าเริ่มมาแล้วนะครับ ออกมาเด้อนะครับเริ่มทำการแสดงปกตินะครับ
เข้าใจแล้วล่ะบ่ต้องมาที่บาย ที่เช็ดเองดอกน้ำตาพังพังแค่หากผิดหวังผู้ หมดความหวัง ทุ่มให้เมื่อนี้ขอบคุณอีหลีที่แสนดีใจ ของอายมันเวลารอให้หมดทางก็ไป เข้าใจแล้ว ล่ะ บ่ต้องยังลาถ้าเมื่อใจก็เศร้า ตัวโต ถือว่าลูกโตนสาว เงียบไปโลดน้องบ่ต้องเวลา หยุดความสัมพันธ์บ่ต้องไปต่อกับเขา
โอ้ยอีเมลเล่ามวนจะพูดเดียวนะพี่น้อง
มาเข้าใจแล้วล่ะว่าที่ผ่านมาว่าโลกบ่เคย บ่เคย หา
อ่ามันลิ้น มันกับบ่แห้ง
บ่แห้งพ่อเหรียญได้
กะคันว่าเศร้ากับบ่เศร้าจังซี่แหม
คันบ่เหรียญก็ว่าสิเสียดาย
วันนี้เล่นอยู่วัดไหนอยู่วัดบ้านหนองนาลำครับ วัดบ้านหนองนาลำตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้องออกมาให้กำลังใจหลายๆเด้อนะครับ เริ่มทำการแสดงปกตินะครับผมอยู่ที่บ้านหนองนาลำนะครับ ตกแต่เมื่อวานมาสั่นโอ้ยแมนครับ อันเด้ เกินไปหน้านู้นไม่ใช่เหรอ
เช็ค ทดสอบ
อาจารย์แสนทำมอนิเตอร์ไม่เห็นส่วนตัวนะครับ
เช็คเช็ค
เขาล่ม <laughs> โอ้ยครับ มีบ่พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นได้นี่เว้าเห่ได้ผู้ใดสิมาซื้อห่มมาฝากในเด้อ อยากได้ห่มติดรถไว้ คอยว่าสิไปอยู่มามามาครับผมมาครับนะครับทำการแสดงตามปกตินะครับ เอฟ ซี บ้านหนองนาลำมามาครับผมพี่น้องมาเด้อมาวัดครับนะครับตอนนี้จะเริ่มทำการแสดงแล้วหมอลำพ่อกับพร้อมแล้วเด้นะครับ เน้นเตยเน้นยาวให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนะครับ
เช็คทดสอบเช็ค one two
ค่าเขาสี่สิบบาทครับพี่น้องนะครับบัตรการกุศลสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับรวมทำบุญถือบัตรซอยทางบัตรทางว่าเฮาเด้อพี่น้องนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ บอกอาพวงปักตะไคร้ว่าสั่น
ทดสอบสามสี่ เช็คเช็ค สวัสดีครับ เช็คทดสอบสามสี่ เช็ค ทดสอบ
เอาผมมีมีปอมาไหมซื้อร่มมาฝากหน่อย พี่อยากได้ร่มสัก สองสามขั้น แล้วก็เสื้อเอาไอ้ร่มมาหน่อย แล้วก็เสื้อเสื้อกันฝนอยู่ในเซเว่นอันตัวละยี่สิบสามสิบบาทนะไม่อาอยากได้สัก ยี่สิบตัวเอามาให้ทีมงานคอนวอย มาบอมีผู้สิมาบอ บ่ได้เอาโฮมติดรถมานำพี่น้อง เด็กน้อยกัน มีจำกัดมีผู้ละมีเบิดวงมีขั้นสองขั้นนี่ละ มีผู้สิมาผู้ใดมี เอฟ ซี สิมาฝากเพื่อนในเพื่อนซื้อเขามาให้
เขาเห็นงาน
เอาโฮมให้หัวหน้าในบ่มีเลยครับพี่น้องบ่มีโฮมจากคนเลยนะครับเอาบองตามทักทายแล้วก็เอาเลยเตรียมตัวเลยนะนี่ ส่งสัญญาณเล็กน้อยอีกสักครู่ก็เริ่มทำการแสดงเลยเตยเอิญคนก่อน
ตามเอาเลยเอาเลย
เอาเริ่มทำการแสดงแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับ เอานะครับเริ่มแล้ว
ห้านาทีนะครับเต้ยช่วงแรก
ปาล์มปาล์มมานั่งอยู่นี่เลยวันนี้มันจะมีการปรับสคริปต์หลายอย่างบอกมานั่งอยู่นี่เลย
ฝากมาดันปี
แต่งชุดมานั่งผีเลย
ใส่สุดมาดันปี
เดี๋ยวจะมีการปรับสคริปต์หลาย
อีกสามนาทีนะครับเต้ยช่วงแรก
เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับมาเด้อพี่น้องบ้านหนองนาลำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเฮานะครับ
เตรียมพร้อมนะครับเต้ยช่วงแรก
หนูจะเข้าไปหาโอ้มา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  ซื้อโฮมมาฝากมาให้แน่ฝากซื้อแน่ ล่มแล้วก็เสื้อกันฝน เอาโอเคนะครับพี่น้องนะครับเริ่มทำการแสดงปกติแล้วนะครับอีกสิบนาทีเริ่มทำการแสดงพี่น้องฝ้าวออกมาเด้อสายเตยสายยาวมือนี่จัดเต็มนะครับวันนี้จัดเต็มปรับสคริปต์เอาใจพี่น้องชาวอุดรธานีเน้นเตยเน้นยาวอย่างเดียวครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ที่บ้านหนองนาลำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีคืนนี้เจอกันทำการแสดงปกตินะครับ